สวัสดีครับมาพบกับทีมังกี้รีวิวเกมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ FIFA Mobile นะครับ วันนี้เราจะมาลงลีก แมชท์ อัพ นะครับผม หลังจากที่รีไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็จะมีให้เล่นทุกๆวันเลยนะครับผมวันนี้วันสุดท้ายในการเก็บแต้มนะครับตอนนี้แต้มเราเหลืออยู่ที่สามเอ่อสายฟ้าเราอยู่เหลืออยู่ที่สามนะครับผมเราก็เล่นมากันเยอะแล้วนะฮะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่สามสิบหกนะฮะแมตช์สุดท้ายดูซิว่าเราจะ เก็บชัยชนะได้หรือเปล่านะครับผม ขอเลือกก่อนนะว่าจะเอาทีมอะไรดี เอ่อ เอฟ ซี เชียน เอาเอาเป็นตัวนี้แล้วกันวูฟ วูฟเบอร์เกอร์ เอ ซี นะฮะไม่รู้ ไม่รู้ทีม จากลีกไหนนะฮะ ก็มาลงกันเลยดีกว่า จะหาคู่ยากนิดนึงนะฮะเป็นคู่ที่ ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะครับ โอ้โหนานเลย นานขนาดนี้เราเปลี่ยนทีมดีกว่า เอาเป็น ตัวนี้ก็ได้ เอฟ ซี Farm Farm มิลิ ฟาร์มมิลิเกาเหรอ เอฟ ซี ฟาร์มมิลิกัน ฟาร์มมิลิเกานะฮะ ไม่รู้อ่านอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะไม่ไม่รู้จักลีกอื่นเลยนะครับ โอเค overall เท่ากันนะครับที่หกสิบเก้านะครับผม สิงคโปร์อีลิทเมย <coughs> โอ้โห คะแนนแฟนคลับเขาค่อนข้างเยอะนะฮะดังนั้น โอกาสที่เราจะแพ้นี่ค่อนข้างสูงนะฮะแต่ไม่เป็นไร เพราะว่าแต้มเราตอนนี้อยู่ที่สามสิบหกแล้ว เอาละครับเปิดเกมมา ลิเวอร์พูลโอ้โห กดแล้วนะแต่ว่า กดไม่ติดไก่จะยกข้ามหัวครับ ชึบ นั่นไง หลุดแล้วหลุดแล้วหรือเปล่าโอ้โหโชคดีมากเลย วางไว้ทันพอดีเลย อืมไม่งั้นเสร็จเลยนะครับเมื่อกี้ ลูกเมื่อกี้นี้เขาก็ รอยิงรอแล้วเมื่อกี้อืม การต่อบอลของเขาค่อนข้างสวยนะฮะ แล้วเขาก็หยอดมาแล้วโอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้ อ่ะเป็นฝ่ายที่เรา บุกบ้างครับ นี่ครับลูกนี้ ยิงสิครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้ยไม่มีดวงจริงๆนะฮะวันนี้ยิงติดแบบเนี้ย มาหลายนัดแล้วนะฮะ มันแบบอืม อ่ะ เอาสิโอ้โหเฮ้ยฮึบ โอ้ ป้าบแล้วครับตอนนี้ อ้าว สิงสิง มาแล้วครับ ฮึบนั่นไง โดนโดนสิงไปแล้วครับ โอ้ย แบบนี้น่ากลัวฮะว่าแล้วเชียวโอ้ โอ้ โอ้เมื่อกี้นี้ นึกว่าจะเสียประตูไปแล้ว อ่ะ ลุยกันต่อนะครับผม ฮึบ นี่ ไม่ทะลุช่องเลย ฮึบโอ้โห บุกเขาแต่ละทีนะฮะบอกเลยว่าโคตรหวาดเสียวเลยฮะ นะหวาดเสียวมากเลย นี่ครับอืม เกือบไปครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ ลูกนี้จะว่ายังไงครับโอ้ยโอ้ ย จะดีใจหรือว่าจะโอ้โหตกใจหมดเลย เฮ้ยจะชนเสาไปสองครั้งในเกมเดียวมันจะไม่ได้นะครับ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วฮะ ดูนี่ฮะโชคดีมากรอบนี้ซ้ำเข้าประตูไปครับผม โอ้โห นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าวโอเคหมดครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลนำที่โมตี้นะครับจากสิงคโปร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม อ่ะครึ่งหลังนะฮะดูซิครับว่า ฝั่งไหนจะ ทำเกมได้เพิ่มอีกไหมฮะ ยึบ โอ้โหเมื่อกี้ผมกดแล้วนะแต่ว่า มันกดไม่ติดอ่ะผมกด ยกอ่ะเมื่อกี้ กดยกแต่ว่ามันยกบอลไม่ขึ้นอ่ะเมื่อกี้เสียดายมากเลย มีช่องแล้วเมื่อกี้ เอาละครับ ว่าไงครับไม่ออกโอ้โห จะเก่งอะไรกันนักหนา เคลียร์ไปสิครับผม ไปแล้วครับไปหลุดแล้วหลุดหรือเปล่า หลุดโอ้โหไม่หลุด อ่ะหลุดอยู่หลุดอยู่ อึ๊บโอ้โห ทำไมไม่ นะตัวรีซีฟเราโอ้ ไม่รู้จะส่งใครฮะ เฮ้ย ชื่อ หัวโคตรใหญ่เลยฮะ ตัวโคตรใหญ่เลย เคลียร์ไปก่อนครับนาทีที่เจ็ดสิบฮะ หนึ่งคะแนน ก็ยังดีฮะ สามคะแนนไม่ได้วันนี้เขาบุกหนักมากเลยฮะบอกเลย ไม่เสียประตูนี้ก็ถือว่าบุญผมละ หืม ลูกนี้ มาละ ชีบ แหมไม่ถึง ลูกนี้ไม่ล้ำได้ ลูกนี้เป็นประตูเป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วฮะว่าแล้วเชียว ลูกนี้พลาดจริงๆนะ ไม่เป็นไรฮะเรามีโอกาสอยู่ โอ้โหเขาเบียดบอลดีมากเลย ไปหรือยังอืมไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับ ไปแล้วครับ โยนยาวอย่างเดียวครับตอนนี้ โอเค จบเกมนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับลิเวอร์พูลเสมอกับ ทิโมตี้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งได้คนละหนึ่งแต้ม เป็นรางวัลปลอบใจนะครับผม โอเค ตอนนี้ลำดับผมผมอยู่ที่ลำดับที่สามสิบแปดฮะก็ คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาละน่าจะได้ Work Voucher นะครับห้าสิบแต้มนะครับเพื่อที่เอาไปแลก เอ่อ perk นะครับ ห้าพันห้าร้อย ในวันพุธนะครับ ตัวนี้เลยนะฮะนี่ perk ตัวนี้ ใช้ห้าสิบนะครับใช้ตัวนี้ห้าสิบนะครับเพื่อที่จะได้ perk point ห้าพันห้าร้อย แล้วก็ให้เพื่อนร่วมลีกหกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันได้นะครับผมจะทำคลิปออกมา ให้ดีที่สุดนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ